ไง ฉันชื่อมิล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉันมอร์เฟิลเขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณตำรวจฟรีซ ว้าวมาทำอะไรที่นี่แต่เช้าคะ
แค่รีบอยากมารับเธอน่ะไปกันเถอะ
เดี๋ยวจะพามิล่าไปไหน
ฉันจะพามิล่าไป ที่คุก
มิล่า จักรยาน มิล่าติดคุก มอร์เฟิลต้องพามิล่าออกไป ถ้ามอร์เฟิลช่วยคุณตำรวจ คุณตำรวจก็จะปล่อยมิล่า เฮ้ทิ้งขยะผิดที่มอร์เฟิลเขียนใบสั่งให้
อะไรนะทำไมฉันถึง นี่ไม่ใช่ใบสั่งของจริงนี่
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่นะ
มอร์เฟิลอยากช่วยตำรวจมากกว่านี้
ไป บอกให้ไปไงออกไปจากสวนหน้าบ้านฉัน เธอมาทำอะไรที่นี่มอร์เฟิล เธอจะทำอะไร
คุณใจร้ายกับพวกนกมอร์เฟิลรถตำรวจขอพาคุณไปที่คุก
เธอจะจับคนเข้าคุกแบบนี้ไม่ได้มอร์เฟิล
ไม่นะ
อะไรน่ะ <laughs> มันตลกดีเหมือนกัน
โอ้ ให้ตายสิ
ทิ้งขยะเรี่ยราด
<laughs> โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs>
โอ้ยางของฉันหายไปไหนหมด อะไรเนี่ยใบสั่งทิ้งขยะผิดที่
โอ้
คุณจะอยู่บนหญ้าไม่ได้
นี่คือหญ้าในสวนสาธารณะนะ ฉันควรจะ
มอร์เฟิลขอเขียนใบสั่ง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เด็กสมัยนี้
<laughs> เยี่ยมเลยสนุกจริงๆ
สนุกมากค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอจะได้จำให้ขึ้นใจว่าอย่าทำผิดติดคุก
อย่าทำผิดติดคุก ฮะ มอร์เฟิล
มิล่า ไม่ติดคุกแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ ฉันไม่เคยติดคุก คุณตำรวจฟรีซช่วยแนะนำสถานีตำรวจให้ฉันด
อู๋ มอร์เฟิลอยากช่วยมิล่า มอร์เฟิลจึงพาฟาเดบูสมาเข้าคุก
อะไรนะไม่ได้เธอจะจับคนเข้าคุกเลยไม่ได้นะมอร์เฟิล <laughs> วันนี้ฉันสนุกกับเธอมากเจ้าสีแดงตัวน้อย
อ้าว
<laughs>